สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการสายตรวจระวังภัยวันนี้มีผมแล้วก็คุณอังกูลตะวันวงศ์ครับ
ครับผมก็เช่นเคยนะฮะทุกช่วงเวลา
ฮะ
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มพบกับรายการสายตรวจระวังภัยจันทร์ถึงศุกร์ครับ
กับ
สำหรับช่องทางการติดต่อ
ก็ ช่องทางนะฮะท่านผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้นะฮะแล้วก็ติดต่อกับพวกเราได้ครับที่ทาง Facebook นะฮะสายตรวจประชาชนแล้วก็อาชญากรรมทันข่าวครับหรือไม่ก็โทรศัพท์มาได้
ครับ ใช่ฮะสามารถร้องเรียนมาได้ตลอด
นะฮะ
24 ชั่วโมงนะครับที่หมายเลข
กับ
02 338 3636 ถึง 7 ครับ
นะฮะก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้ฮะท่านมีเรื่อง
ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะเรื่องที่จะร้องเรียนเพื่อที่จะคอยแก้ปัญหาให้กับพวกท่านนะฮะโทรมาฮะที่เบอร์ข้างล่างนี้นะฮะที่บอกไปหรือว่าโทรมาร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการก็เบอร์ข้างล่างนี้เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับผม
ไปเข้าข่าวแรกคุณอังกูล
ครับ
ผมมีคลิปวิดีโอตั้งแต่เหตุเกิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเป็นคลิปที่มีการยิงกันอย่างหดหู่และก็โหด
เขาเรียกว่าโหดเหี้ยมแล้วก็เย็นชามากๆครับ
ใช่นะฮะเหตุเกิดที่จังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมครับเหตุเกิดภาพนี้เนี่ยท่านผู้ชมบางส่วนอาจจะเคยได้ชมมาแล้วบางส่วนนะฮะ
เพราะว่ากระจายไปดังมากนะฮะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการแชร์ต่อกันเยอะมากๆครับ
ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะคือคลิปที่ เขาว่าเป็นว่าที่ลูกเขยนะฮะยิงแม่ยายพร้อมกับว่าที่เจ้าสาวของตัวเอง เสียชีวิตคาที่ครับ
คาที่
นะฮะ
โดยที่คนร้ายเนี่ยนะฮะคือชายที่สวมเสื้อสีขาว
ใส่หมวก
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเหมือนกับมีการ กำลังที่จะพูดคุยกัน
นี่ฮะ
จากการที่มีตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนกับว่าทะเลาะกันมาก่อนอาจจะมีการหึงหวงกัน
นี่ฮะนี่ก่อนยิงนะฮะเนี่ยนั่งไปนั่งมาจะยิงแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
เป็นเนี่ยฮะมีการชี้ก่อนที่จะยิงชักปืนออกมาเนี่ยฮะ
โอ้
คนซ้ายเนี่ยคือว่าที่เจ้าสาวเขานะฮะ
ครับ
คนซ้ายเนี่ยก็ <coughs> คือนางสาวเกลลีหรือว่าวิวส่วนคนขวาเนี่ยคือแม่คุณแม่เนี่ยชื่อว่านางวิมลหงทองนะท่านผู้ชมฮะเหตุเกิดเนี่ยเป็นอู่ซ่อมรถนะฮะในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับตรงนี้คือกล้องที่อยู่ด้านนอกห้องเมื่อสักครู่นี้
เนี่ย ครับ
เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยจะเห็นว่าคุณแม่ของเจ้าสาวเนี่ยนะฮะ
เนี่ยฮะ
ออกมาข้างนอกเนี่ยครับ
วิ่งหนีตายออกมาข้างนอกนะฮะ
เสร็จปุ๊บคนร้ายเนี่ยเดินออกมาแล้วก็จ่อยิงหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่
นะฮะแล้วเนี่ย
สักพัก ดูครับ เนี่ยฮะคนร้าย
ยิงเสร็จ
ลักษณะ ยักย้ายส่ายสะโพกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เย็นชามาก
นี่ดูฮะท่านผู้ชมฮะดูใหม่ท่านผู้ชมฮะ
ๆครับ
คิดดูแล้วฮะเนี่ยใจเย็นมากนะฮะคือเหตุเกิดเนี่ยทางพยานที่อยู่ในเหตุการณ์จะมีผู้หญิงอยู่2คนที่อยู่หลังเขาผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะฮะคือเหตุการณ์เนี่ยเห็นว่าทางเนี่ยฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้ต้องหาเลยนะฮะ
ครับ
ชื่อว่านายยศพล นายยศพลเนี่ยก็มาพร้อมกับทางผู้ตาย2คนก็คือนางวิมลแล้วก็นางเกวลินหรือน้องวิวเนี่ย
ครับ
มาพูดคุยที่ร้านแห่งนี้นะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับการเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับงานแต่งงานรวมไปถึงเรื่องหึงหวงที่ทางผู้ต้องหาเนี่ย คือหึงหวงไง
ครับ
ว่าทางผู้หญิงเนี่ยว่าที่เจ้าสาวเขาเนี่ยชอบเล่น Facebook แล้วก็ติดพันกับผู้ชายทาง Facebook พอเคลียร์กันไม่ลงก็อย่างนี้เลย
คือ ใช่ฮะคือจะแต่งงานกันอยู่แล้วมีกำหนดการเนี่ยวันที่ 28 สิงหาคมนี้อีกไม่ถึง 20 วัน
นี่ฮะ
แต่ว่าน่าจะมาจากเรื่องของอย่างที่คุณวรพันธ์พูดก็คือหึงหวง เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังๆมาเนี่ยเหมือนกับทะเลาะกันหลายเรื่อง
ครับ
ทางเจ้าสาวเนี่ยว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนกับระหองระแหงกันตีจากออกมาห่างเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็มีการมาเคลียร์กันซึ่งบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นอู่ซ่อมรถ
นะฮะ ครับ
เป็นอู่ซ่อมรถของเพื่อนว่าที่เจ้าสาว
นี่ฮะคิดดูฮะ
โดยที่ขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของอู่ซึ่งเป็นสามีภรรยากันทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหตุการณ์แบบว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดี
นี่ครับคิดดูท่านผู้ชมฮะดูภาพท่านผู้ชมจะเห็นเลยเห็นไหมฮะพอยิงเสร็จ ยักย้ายสายสะโพกอ่ะ
เหมือน อาการเหมือนดีใจ
นะฮะเห็นว่าจากนั้นเนี่ยจะมีอีกภาพอีกนิดนึงคือจะกลับมาแล้วมีการมาขู่ทางเจ้าของบ้านบอกว่า
ครับ
อยากเป็นพยานก็เป็นได้เลยไม่กลัวหรอกจากนั้นเนี่ยคนร้ายเห็นว่าได้ขับรถนะฮะไปหลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ3 กิโลเมตรท่านผู้ชมครับจากนั้นทิ้งรถไว้และนั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับหลบหนีไปต่อนะฮะตอนนี้ตำรวจเร่งล่าแล้วฮะเพราะเห็นว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วนะฮะเคยติดคุกมาแล้วถึง3ครั้งท่านผู้ชมครับติดคุกมาแล้ว3ครั้งไม่พอ
ครับ ใช่ฮะ
ก่อเหตุลักษณะนี้ปัญหายาเสพติดก็มี
ครับ
นะฮะ
ผมรู้แต่ว่าเคยมีข้อหาเรื่องของอาวุธปืน
กับ
มาแล้ว3 ครั้งแต่ว่าอย่างอื่นนี่ผมไม่แน่ใจ
อาวุธปืนด้วย รวมไปถึงก็ นั่งขับตัวเองเนี่ยขับรถเหมือนกับว่าพอออกมาสักพักเนี่ยประมาณ3เดือน
ครับ
ออกมาแล้วเนี่ยก็มาเหมือนกับว่ามาทำอาชีพ ทำ
อืม
ประมาณรถตู้
อืม
นะฮะก็ตอนนี้ทางตำรวจจังหวัดชลบุรีกำลังเร่งล่าผู้ต้องหารายนี้อยู่นะฮะ
ครับ ครับสำหรับความคืบหน้าครับของคดีนี้เราไปคุยกับทางพลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์นะฮะผู้บังคับการตำรวจจังหวัดชลบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้การครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้การตอนนี้เป็นไงบ้างฮะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หรือยังครับ
สวัสดีครับ
ยังครับเรากำลังติดตามอยู่ครับตอนนี้เรา ส่งชุดไล่ล่านะครับชุดสืบสวนของตำรวจของพจวชลบุรีตั้งสืบสวนภาคครับติดตามอยู่ที่
ครับ ครับจากการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ยคือเห็นชัดๆเลยว่าเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมมากๆแล้วก็เย็นชามากๆอย่างนี้เนี่ยการจับกุมคนร้ายเนี่ยคืออาจจะมีการวิสามัญเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะ
ครับ
ถ้าในกรณีที่เขาต่อสู้ขัดขืนการจับกุมเจ้าที่ตำรวจนะเราก็จำเป็นต้องวิสามัญครับนะครับ
ครับผม
เพราะว่าประวัติของนายทศพลนะครับเป็นคนที่มีความก้าวร้าวรุนแรงครับติดมาเคยถูก ถูกจับมาคุมมาถึงสำคัญแล้วติดคุกออกมาเมื่อวันที่กี่เดือนเองครับ
ครับ
อืม คือติดคุกเพิ่งออกมาด้วยแล้วก็มาก่อเหตุ ในครั้งนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้การครับตอนนี้พอทราบสาเหตุที่แท้จริงแล้วกันหรือยังฮะว่าตกลงเนี่ยทำไมผู้ต้องหาถึงโอ้โหยิงขนาดนี้เลยฮะ
ไม่ใช่จริงๆก็คือเรื่องหึงหวงครับหึงหวง
ครับ คือไม่ได้มาจากการขัดแย้งกันมานานหลายสิบปีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเพิ่งคบกันได้ประมาณปีนึง
โอ้
ถึงปีนะครับ
คบกันแค่ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่ากลับมาก่อเหตุแบบว่าเหมือนกับโกรธแค้นกันมานานพอสมควร ครับ
คือในทุกคนเนี่ยผู้หญิงรายนี้ที่มีอารมณ์ที่รุนแรง
ครับ
มีเจ้าอย่างนี้ครับ แล้วก็เขา เป็นคนที่โกรธง่ายโมโหง่ายครับจากการที่สอบถามข้อมูลจากเพื่อน จาก
ฮัลโหลครับ
ที่มันมานะครับ
ท่านผู้การสัญญาณไม่ค่อยชัดเลยฮะตรง เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เชิญได้ครับได้ครับ
ครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ ก็คือ3
ก็
ครั้งเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่กี่เดือนอย่างที่ผมบอกไป
ใช่ฮะ แล้วผู้การบอกเลยว่าคือทางผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยกับคนร้ายเนี่ยเพิ่งคบหากันได้ไม่นานเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่าคบกันมาแบบเหมือนกับเป็น10
อืม ครับ
ปีอะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความผูกพันความรัก
ครับ อืม
ความฝังใจมากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดก่อเหตุรุนแรงมันก็ยังพอที่จะโอเคอาจจะเข้าใจอันนี้เพิ่งคบกันรู้จักกันไม่นานแต่ทำไมถึงมีอารมณ์ที่ขัดแย้งรุนแรงขนาดนี้
ครับ อืม
ก่อเหตุปุ๊บยังมีอาการท่าทางดีใจโอ้โห
เนี่ยฮะ
ครับไม่รู้ว่ามีอาการป่วยทางจิตด้วยหรือเปล่านะฮะแบบนี้
โอ้โห
ครับ
ก็คือท่านผู้ชมฮะคือภาพเนี่ยที่เห็นไปเนี่ยฮะตอนนี้ท่านผู้การอยู่ในสายแล้วท่านผู้การครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับท่านผู้การครับตอนนี้พอทราบเบาะแสได้ยังครับว่าทางผู้ต้องหายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ
คาดว่ายังอยู่ในพื้นที่ยังหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าเราเช็คจากสายข่าวแล้วเขายังไม่ได้ออกไปไหนนะครับเรากำลังติดตามอยู่ครับ แล้วก็เรา
แต่ว่าครับ
มีอยู่ทีมหนึ่งติดตามในชลบุรีทีมหนึ่งออกไปต่างจังหวัดนะครับ
ครับผมแต่เรื่องของประวัติคนร้ายเนี่ยคือเพิ่งออกจากคุกมานี่คือเคยมีการก่อเหตุลักษณะฆาตกรรมแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ มีคดีพยายามฆ่าด้วยฮะเขาเนี่ย
อืม
มีคดีพยายามฆ่ามีคดีชิงทรัพย์มีอะไรฮะใช้อาวุธปืนต่างๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความก้าวร้าวรุนแรงนะครับ
ครับเรื่องของยาเสพติดเคยมีเกี่ยวข้องไหมฮะ
การแนวทางสืบสวนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับ
แล้วลักษณะของคนร้ายเนี่ยคืออาจจะมีเหมือนกับว่าเป็นลักษณะอาการทางจิตหรือว่ามีผลอะไรมาจากการเสพยาเสพติดหรือเปล่าถึงกล้าก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
อาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มีการตรวจสอบจากแพทย์อะไรต่างๆเรายังรักษาไม่ได้แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความก้าวร้าวรุนแรงอย่างมากนะครับ
ครับ ครับ
โกรธง่ายโมโหง่ายนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ใครพูดผิดหูนะครับก็จะใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆนะครับ
ครับท่านผู้การมีการไปเตือนไปยังทางผู้ใต้บังคับบัญชาท่านไหมครับว่าควรระวังผู้ชายคนนี้ไว้ดีๆครับ
ครับ
อ๋อครับเราได้มีการประสานงานนะครับประสานงาน กับ หน่วยงานข้างเคียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจเรามีการส่งไลน์และมีการส่งแฟกซ์หมายจับต่างๆเหล่านี้ไปทุกโรงพักและอะไรนี้ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
เพราะว่าทางผบ.ตร.เนี่ยถือว่าคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
ผู้ร้ายเนี่ยทำแบบอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วก็แบบเย้ย